พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง Yamaha YZF อาร์ สิบห้า Sport Racing รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดย Yamaha วางตำแหน่งของ อาร์ สิบห้า ไว้สูงสุดในกลุ่มสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เริ่มจากเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง สิบเก้าจุดสามหนึ่ง แรงม้า ลูกสูบอัดขึ้นรูปแบบ Forged อลูมิเนียมกำลังอัดสูงสุด สิบเอ็ดจุดหก ต่อหนึ่ง คอท่อ ไอ ดี สามสิบ มิลลิเมตร และมีหม้อกรองอากาศขนาดใหญ่ ห้าจุดห้า ลิตร จุดเด่นของเครื่องยนต์ อาร์ สิบห้า ก็คือระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ โดยมีแคมรับเครื่องยนต์ต่ำ และแคมรับเครื่องยนต์สูงทำงานที่วาล์ว ไอ ดี เมื่อเครื่องยนต์ทำงานสูงถึง เจ็ดพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แคมองศาสูงจะทำหน้าที่ในการเปิดวาล์ว ไอ ดี ให้นานขึ้น ทำให้แรงบิดของรถนั้นนะครับตั้งแต่รอบต่ำ รอบปานกลาง รอบสูงทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือระบบ Slipper Clutch ลดแรงบิดย้อนกลับในขณะที่มีการลดเกียร์ลงต่ำ จากเกียร์ สี่ เกียร์ สาม เกียร์ สอง ลงมาเกียร์ หนึ่ง นั้น เครื่องยนต์จะทำงานอย่างนุ่มนวล ขณะเดียวกันระบบคลัตช์มือออกแบบให้นุ่มมือบีบได้อย่างเบาสบาย ตอบสนองความต้องการผู้ใช้มอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ตได้เป็นอย่างดี นี่คือมอเตอร์ไซค์ sport racing ที่หลายคนบอกว่ามันคือที่หนึ่งในกลุ่มสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในขณะนี้ หลายคนนะครับชื่นชอบรูปแบบดีไซน์ที่มีความเป็น sport racing อย่างเต็มตัว และโครงสร้างตัวถังที่หลายคนบอกว่ามันมีความโดดเด่นก็คือ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down ที่มีขนาดแกนโช้คอัพใหญ่ถึง สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร และตัวถังแบบ Delta Box รวมถึงสวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมที่ให้ความสวยงามแตกต่างจากรุ่นอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้แล้วล้อหลังของ อาร์ สิบห้า ยังมีน้ำหนักเบากระทะหน้ากว้างนะครับรวมถึงยางขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรใหญ่ที่สุดในกลุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ชุดดิสเบรกหน้าเป็นแบบ สอง ลูกสูบ จานเบรกขนาดใหญ่ โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่ถึง สองร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร ให้ประสิทธิภาพในการเบรกที่เหนือชั้นกว่ารถสปอร์ตทั่วๆไป รูปแบบดีไซน์ของ อาร์ สิบห้า นั้นก็มาจาก R Family หรือว่า ดี เอ็น เอ จากตระกูล R Series นั่นเองครับ โดย Yamaha ได้มีการนำรูปแบบดีไซน์ของ YZF อาร์ วัน YZF อาร์ ซิก และ อาร์ สิบห้า มาเปรียบเทียบกัน ให้ทุกคนรู้ว่านะครับการออกแบบของ อาร์ สิบห้า นั้นมาจากซุปเปอร์สปอร์ตขนาด หนึ่งพัน และ หกร้อย ซีซี โดยชุด full fairing หน้ามีความลู่ลมเป็นอย่างมากนะครับและมีช่องด้านท้ายของตัวรถที่แตกต่างจากรถสปอร์ตทั่วๆไป ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับคล้ายคลึงกับของ อาร์ วัน นับเป็นการออกแบบที่ให้ความลงตัวและสวยงามเป็นอย่างยิ่ง นี่คือ Yamaha YZF อาร์ สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบเจ็ด ที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่างมากในขณะนี้ กับการเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไป เรื่องราวของ อาร์ สิบห้า จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ